สวัสดีครับเช้านี้ อยู่กับช่อง แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ พอดีเมื่อคืนนี้น้องเอากบมาให้ นี่ครับ ตัวหนึ่ง เขายิงได้เอากบมาให้ ก็เลยว่า สิกลับเข้าไปในเมืองพุ่นล่ะครับ สิเฮ็ดเมนูอ่อมกบ ตอนนี้เราอยู่ ทุ่งนาครับ กับบ้านน้อยครับ แต่บัดนี้เราสิไปเก็บผักจากธรรมชาติแถวนี้ล่ะครับ เพื่อที่สิไปทำเมนูอ่อมกบครับ สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ เอา ติดตามกันไปครับ ไผสิว่าหยัง ไปครับติดตามกันไปกับบรรยากาศเช้านี้ พามาเก็บปลาแข้งก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ปลาแข้งกับปลูกเองครับ หน่อยคือบ่มีหมากเนาะนี่ โอ้มีอยู่หน่อยหนึ่งพอได้พอได้พอได้แก่แน่ก็เอาเนาะครับ พี่น้องมึงครับ บรรยากาศ น้ำท่วมขึ้นไปทุ่งหญ้าครับ เยี่ยมตานี่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำท่วมไป เก็บปลาแข้งครับ ไปอยู่เนาะพี่น้องสองสามอัน ก็ได้ไปใส่เนาะ ก็บ่ค่อยมี เก็บปลาแข้งเราสิพาไปเก็บผักใส่พี่น้อง เบิดไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ได้ซ้ำได้เลยครับ ไปบัดนี้ครับสิพาไปเก็บผักใส่พี่น้อง พุ่นแล้วครับผักใส่อยู่ทั้งพุ่นละ ผักใส่อยู่ทั้งพุ่นครับ มาครับพี่น้อง ไปเก็บผักใส่ ผักใส่ อุ้ยหมอกครับได้พี่น้อง พี่น้องเห็นจากใหญ่ไปงูนิดหน่อยนี่ หลายเด้ หมอกว่าพี่น้อง อุ้ย เมื่อคืนนี่หนาวว่าสัน บรรยากาศคักอยู่เด้ บ่หนาวแบบสี่หลายปีแล้วพี่น้องเมืองนครสวรรค์บ่ค่อยหนาวเด้ ผมมุมใดผมมุมใด เดี๋ยวเดี๋ยว มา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 เก็บ พี่น้อง โอ้ยผมมีขี้ตมมีขี้ตม นี่นี่นี่ แม่นไปได้นี่พี่น้อง นี่ นี่ แต่ว่ามันหนาแรงเนาะ เขาก็เรียกเอาจังเลย โอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องเพียงพี่น้องเหรอ ตั้งกล้องไป ขออนุญาต ตั้งกล้องครับเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปลมดิ อืมเป็นอะไรซาได้จังหน่อยเด้อครับ มือใหม่มือใหม่ พี่น้อง มันบ่ใครงามหรอก แต่ว่าก็ได้ครับหนาแรงจังซี่ หอมกบ ขมขม ลาม อันนี้เป็นผักธรรมชาติครับพี่น้องปลอดสารพิษ ถึงสีใบบ่งาม แต่ก็บ่มีพิษมีภัยครับ อันนี้เขาห้องว่า รูปไม่สวยแต่จูบหอม <laughs> บ่แม่นสวยแต่รูปจูบไม่หอมเลยพี่น้อง เอาว่ากันไปเนาะ ว่าไปสันละ ว่ายไก่มาตื่นสวยเดี๋ยวนี่ พี่น้องว่าบ่ บ่ว่าคนอีสานไปอยู่ไส บ่มีไผ สิเอาความอีสานออกจากคนอีสานได้ อีหลีครับบ่ว่าไปอยู่ไสพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิไปอยู่เมืองนอกเมืองนา มีสตงสเต็กกิน ก็ยังอยากตำบักหุ่งคือเก่า คิดฮอดตำบักหุ่งยามใด ปลาร้านัวๆโอ้ยน้ำลายแตกพะวะ ไผก็เลย พี่น้องว่าบ่ ผมมือกันเด้ <coughs> ย่างไปกับหมู่เนาะ เว้าไทยแยะแยะแยะเด้ ย้านเขาบ่เข้าใจหั่นล่ะก็สิเว้า เราจะไปไหนกันดี ไปกินกาแฟไหม พุ่นเด้เว้า บัดท่านี้ย่างไปเตะขาโต๊ะบัดนี้ ตกใจเนาะ เจ็บเนาะ เอ๊ะว่า หมู่ถามว่า เอ้า เอ๊ะคืออะไร เป็นอะไร จักสิอธิบายจั่งใดเนาะ ก็เลยว่า เอ๊ะ คือเจ็บ ถ้าเป็นภาษากลางก็จะพูดว่าเวลาเตะขาโต๊ะอาจจะโอ๊ย เอ้ย อาย แต่คนอีสาน เอ๊ะ <coughs> แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องเคยเป็นอยู่บ่ หรือเป็นแต่ผม มื้อนั้นเนาะ เอ๊ะ ว่าเขาก็ว่า เอ๊ะ คืออะไร โอ้ยต่อ จักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ มีงูดอกว่าเนาะ บ่มีงูดอกว่า อุ้ย อ๋อ อ๋อ คือสิได้หลายแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ ป๊าด ความงามของน้ำหมอกอยู่ปลายยอดผักไทรพี่น้อง ความงามของหมอกอยู่ปลายยอดผักไทร อุ้ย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  งาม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  พี่น้องเบิ่ง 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 โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ เห็นขาวๆนั่นบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง หมอกเด้หั่น เห็นขาวๆนั่นบ่แม่นหยังเด้ หมอกพี่น้องหมอก เห็นขาวๆบ่แม่นหยังหมอกพี่น้อง เอาเอาผมว่าก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ นะครับ หลายเติบแล้วหลายเติบแล้ว ไปครับ ติดตามกับเมนูอ่อมกบครับพี่น้อง มะเขือ สวัสดีครับ พี่น้องผมอยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ มาครับมื้อนี้หลังจากเราอ่อมกบแล้วสิพากินเด้ฮะนี่ พี่น้องเบิ่งเด้อข้าวฮ้อนๆไอฮ้วนๆครับว่าพี่น้องจังใดเอาจังใด น้อง ขาตุ้ยมัน โอ้ยลองเบิ่ง อืม อืมครับ กับลูกโดด อืม จำน้ำเนี่ย ว่า ขาดเด้อเผ็ดอำลำ อำลำผักใส่ไหมพี่น้อง โอ้ย อืม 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 เข้ากันเข้ากัน แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชม อ่าช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ ขอพี่น้องกดติดตามให้เด้อครับให้โอกาสกับช่องน้องใหม่เด้อครับ สวัสดีครับผม